ครับ
สวัสดีฮะ
ต้องได้รับตัวแบบเจ้าชายรามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ไปหนึ่งสองสาม
มาถึงก็
เอ้าเอาเลยเหรอ
หนึ่งสองสามอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอารามินไงรามินไง
โอ้ยอย่าเลยไม่เอาไม่อยากให้เขาออกมาข้างนอก
เออ
จริงๆก็
เป็นไงละ3
รามิน
EP ละ
ผมว่าเป็น3 EP ที่ EP แรกเรายังไม่มาเราออกมา EP 2 EP 3เนาะ
ครับผม
ก็เพิ่งเป็น EP ที่เราได้แต่งชุดเต็มยศ
อืม
แล้วก็ได้ต้อนรับน้องชายคณินเข้าสู่วังนะครับผม
ต้อนรับนะครับผมใช้คำว่าต้อนรับได้ไหม
ต้อนรับอย่างยินดีเลยแหละ
อย่างยินดีสุดๆไปเลยนะครับผมเจ้าชายรามินของเราก็
ใช่ครับ
หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วแหละว่ารามินนั้นเป็นยังไงนะครับผม EP ถัดไปก็จะยิ่งทวีคูณความเป็นรามินขึ้นไปอีกนะครับผมก็ฝากเอ็นดูท่านชายรามินด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าจะแสบไปบ้างนิดนึง
ใช่ครับ ใช่
อาจจะไม่นิดแต่ว่า
ไม่นิดแน่นอน
แต่ว่าเขาไม่เอาใครเลยนะเขาแบบ เลือกแต่เราคนเดียวเลยนะ
เขาเรียกผมเหรอครับ
ขนาดไปเดินไปส่งใครก็ไม่ได้นะ
อ๋อ
อ๋อใช่เพราะว่า
ไปส่งพ่อเขาไงก็พ่อเขานั่นแหละ
ขนาดพ่อเขาเลยนะ
ขนาดพ่อเขาก็ยังไม่ให้หรอกคุณคิดดู
ตัว
หึงพ่อ
ไม่งั้นจะชื่อว่าพระสหายคนสนิทได้ยังไงถ้าเกิดไปกับคนอื่น
หึงพ่อหรือเปล่า ก็คือพ่อก็คือติดก็คือยุ่งด้วยไม่ได้ด้วยซ้ำ
ก็แต่ตอนนี้เพทายยังไม่มีบทพูดเลยสักบทเดียวนะครับ3 EP ตอนนี้
มีนิดนึงครับมีตอนคุยกับคุณนิดนึงนั่นแหละใช
มีนิดนึง อ๋อโอเคนิดนึงใช่ไหม
พูดได้ยังไง่ก็คุณแบบกระชากคอเสื้อกดขี่ข่มเหงกันขนาดเนี้
เออคุณไม่ให้ผมพูดอ่ะคุณก็ชากคอผมอ่ะ
ย จิมมี่ทำไมคุณทำอะไรอย่างนี้ล่ะทำไมพูด
ทุกอย่างเป็นแค่การแสดงนะครับทุกคน
เออ
จริงๆต้องแบบว่าอยาก
แต่ว่า
disclaimer เอาไว้เลยอ่ะเพราะว่าเราตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วอะว่าเริ่มมีแฟนคลับบางคนอ่ะแบบว่ามาเขียนว่า
เกียมทุเรียน
เราชอบ ชีเกียมทุเรียนแล้วก็เราชอบจิมมี่มาตั้งแต่แรกเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ข้ามฟ้า on ขอไม่ชอบไปก่อนแป๊บหนึ่งนะเพราะ
<laughs>
ว่ารามินทำไว้แสบมากอะไรประมาณเนี้ย่
ไม เราเลือกที่จะชอบนักแสดงแล้วก็แยกแยะกับบทได้ เราไม่ชอบรามินได้แต่ว่าทุกคนต้องชอบจิมมี่นะครับจิมมี่น่ารักมาก
ก็เหมือนที่แบบว่าโอมชอบจิมมี่
ๆอ่า
เฮ้ยเราจะบอกตรงนี้เลยเหรออย่า
ชอบ หมายถึงว่าเป็นคนทำที่ทำงานด้วยดีครับผม
เราอยากเสียอาการนะ
เป็นคนที่ทำงานด้วยง่ายแล้วก็สนุกครับผมแล้วก็ enjoy เวลาอยู่ด้วยครับ
ครับชอบเหมือนกันครับใช่
ชอบใครคะ
ชอบการทำงานแล้วก็กับน้องโอมมากเลยครับเป็น partner
เออ
ฮะ
ที่
อ่าต่อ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 
ทำงานด้วยแล้วสบายใจมากๆเลยครับ
เรียกได้ว่านี่แบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบว่ามาเจอกันเลยปะเนี่ยตั้งแต่แบบว่าข้ามก่อนข้ามฟ้าใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับก็เป็น
เรียกว่ามาเจอกันตั้งแต่ครั้งแรกจากสงกรานต์เลยหรือเปล่า
อุ้ยโอ้จริง
ไม่นะก็เจอกันบ่อยนะก็เจอกันทุกวัน
หมายถึงเนี่ยกับพี่เนี่ย
ๆหมายถึงว่า จะเจอกับพี่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าสงกรานต์คู่เราก็สร้างเรื่องสร้างราวอยู่เหมือนกันนะ
สร้างเรื่องเหรอบ้าไม่ม
มัน
ี
ไม่มีภาพอะไรไม่ใช่เหรอครับสงกรานต์
เออมันก็มีเป็นคลิปอยู่นะ
อ๋อเหรอ
มาหา ไม่เห็นรู้อะไรเลยนี่เราไปเที่ยวสงกรานต์กันด้วยเหรอ เอมี่
ไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไป
เออไปออกงานก็ไปด้วยกันเนาะได้เจอสื่อ
ไปด้วยกันครับ ใช
จิมมี่อาการมันเป็นยังไงบอกพี่สิไงว่าไหนลูกเขยอธิบายหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
่
เฮ้ยลูกเขย
อาการมันเสียอาการเหรอ
ทำไมมันถึงกลายเป็นลูกเขยแล้วครับตอนนี้
เอาก็ฉันเป็นแบบหมีเขา
แล้วผมกลายเป็นลูกเขยแล้ว
อ้าวหรือว่าไม่ให้วาเลนไทน์
ยังละกันตอนนี้
เอ้ยทำไมอ่ะไม่อยากเป็นลูกเขยแล้วเหรอ
ทำไมถึงกลายเป็นลูกเขยไปเลยเหรอ
เออ
เนี่ยแล้วเขาก็ยิ้มอย่างเดียว
เฮ้ยยังไงคุณรับหรือยังบอกมามีสิ
อะไรล่ะครับ
รับเขาไว้ในใจหรือยัง
รับพี่จิมมี่เหรอ ในฐานะอะไรอ่ะ
เออ
ก็เป็นคนที่ทำงานด้วยกันไง
เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เขาบอกมันเป็นอาการมันเป็นยังไงจิมมี่มันแบบใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
อ่า
ช่วงนี้ก็ใจเต้นเป็นปกติครับ
เออ
ใช่
แต่ได้เป็นปกติเพราะว่าปกติแล้วใจไม่เต้น
อันนั้นตายครับ
อ๋อ
เราเล่นก็ ช่วงนี้ผิดปกติตรงไหนเหมือนเดิมเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะเดี๋ยวนี้ดูคุณติดโอมมากแบบไป
จริงปะเนี่ย
หรอ
ใครบอก
เออแบบเราไปดูในโซเชียลมาแล้วว่าเรา มันห่างไม่ได้แบบออกงานก็ต้องดึงเขาไปยืนใกล้ๆอะไรก็ต้องคอยดึงเขามันเป็นยังไง
ก็ เดี๋ยวน้องหลงเดี๋ยวน้องหายไม่อยากให้น้องหายอยากให้น้องอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลา
อ๋ อ ใช่คือแบบผมสายตาสั้นไงคือเดี๋ยวแบบ
ไม่โอมก่อนหน้านี้เราอยู่ได้
อ๋อ ขอ
<laughs>
ขอแก้ตัวนิดนึง
<laughs> เออ
<laughs> มีข้ออ้างนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวลงนะครับผมเขาก็เลยคอยดูให้
ใช่ อย่างวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่แว่นมาก็บอกเขาว่าตอนนี้โอมบอกว่าโอมมองอะไรไม่เห็นเลยก็บอกว่าไม่เป็นไรอยู่หาจิมมี่เอาไว้อะไรอย่างงี้
ผมบอกอะไรไม่เห็นเลย
เออเห็นแค่จิมมี่คนเดียวพอแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่เพราะว่าเขาสูงไงแบบ
เขาสูง
รอ
อยู่ตรงนู้นก็เห็นแล้วพี่จิมมี่อ่ะ
ผมสูงใช่ไหม
เออ
ใช่
อย่าไปสะกิดผิดนะไปสะกิดเจอพี่จอร์ดอย่างนี้ไม่เอานะเออสูงเหมือนกัน
ไอ้ทรงสูงสูงแล้วก็ หล่อๆอย่างนี้มีคนเดียวครับ
เฮ้ย
พี่จอร์ดอ้าว
<laughs>
ยังไงสิ
สุดยอดรอเล่นรอเล่นนะครับผมก็
ยังไงสิ เราเป็น partner มากี่เดือนแล้ว
โอ้ย โอ้ยเป็นปีแล้วครับเป็นปียัง
ถึงปียัง
น่าจะ
เกือบไหม
น่าจะ
ยังไม่ถึงมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยตอนนั้นเราเจอกันเมื่อไหร่นะไพลอตข้ามฟ้า
มีนาใช่
มีนาเหรอ เอาไงก็ครบแล้วดิ
ว่า
เกินปีแล้ว
เฮ้ย
อ๋อเกินปีแล้ว
เสียใจนะเนี่ยเขาทำไม่ได้อ่ะ
โอ้
เออขอโทษนะ
ทำไมจำไม่ได้อ่ะ เนี่ยจำวันที่เราเจอกันได้เลยนะ
จริงเหรอ
ไม่จริง
วันที่เท่าไหร่ไหนพูดสิ
<laughs> จำได้ว่า10กว่ากว่ามีนาคม10กว่ากว่าน่าจะ
10 กว่า
14
เป็นไงปีกว่าๆนี้มันแบบชีวิตเรามันดูสดใสขึ้นนะจิมมี่
เออมีผมเข้ามาแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าครับ
ดีขึ้นมากๆเลยครับ
จริงหรือเปล่าเช่น อย่างไรบ้างครับ
เช่นยังไงบ้างสงก การที่ผ่านมาก็ happy
happy ดีครับ
เอ้ยขยี้สงกรานต์จังเลยนะครับ
ไม่มันเป็นวันปีใหม่ไทย
ใจที่พูดโอ
<laughs> อ๋อ
ยังไม่ได้ไปเรียวตีนะ
อ๋อ
เออ
โอ้
อ่ะก็ดีครับก็ดีสนุกดีครับ
ครับก็ เอาจริงๆนะพอพูดถึงแบบ พูดถึงเรื่องนี้ใช่ปะก็ไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะ
เพราะว่าหลายคนก็ถามมาเหมือนกันนี่ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนี่ก็ตอบอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็
ใช่ ใช่
ทำไมเดี๋ยวนี้เราเวลาขนาดเมื่อก่อนเราอยู่กับพี่ๆได้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้แล้วหรอเราอยากไปอยู่
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
Gen สี่ เนี่ยเขาอยากไปอยู่ gen สี่หรือเปล่า
หา
ผมเหรออยู่กับพี่ๆก็โอเคนะ แต่อยู่กับ
ไปอยู่กับโอมดีกว่า
<laughs> ไม่ใช่ ไม่จริงๆเราก็รู้สึกว่าเราแค่เจอใครบ่อยช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็มันมีช่วงที่เราถ่ายเรียลิตี้ด้วยกัน แล้วก็ได้อยู่กับเจนสี่เยอะมีพี่เนทมีอะไรอย่างงี้ครับ
อืม ครับผม
แล้วอยู่กับโอมเป็นยังไง
น้องก็น่ารัก แล้วก็น้องเป็นคน น่ารักอ่ะน้องเป็นคนแบบคอย support แล้วก็เป็นคน เรารู้สึกว่าเราจะเป็นอะไรก็ได้แล้วเราจะพูดอะไรก็ได้เวลาเราอยู่กับน้อง
เคยมีอะไรที่แบบโอม support เราแล้วรู้สึกประทับใจมาก
มีหรือเปล่า ผม support ด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไมคิดนานน่ะมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหม
เฮ้ย
มีครับมี ก็เรื่องทั่วไปนั่นแหละครับที่แบบ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่อง
ในชีวิตประจำวันเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
เป็นเรื่องการ support ทางจิตใจแล้วกันเป็น emotional support dog
แล้วเป็น dog ด้วยนะ
เหมือนเวลาเราแบบเครียดๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่คือเมื่อก่อนผมว่าผมไม่ได้
ไม่ค่อยพูดหรือเปล่า
ผม ผมว่าผมไม่ได้เป็นเวอร์ชันนี้อะ
อ่า
เป็นเวอร์ชันที่รู้ว่า
ข้างรักอะเหรอ
อย่าพูดนะไม่ใช่นะ
<laughs>
เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปตั้งแต่เราเจอโอมแหละแล้วก็เรารู้สึกได้ว่าตัวเราตอนนี้กำลังเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งด้านร่างกายด้านจิตใจกับคนรอบข้างใดๆ แล้วก็จุด checkpoint ที่เรามามองอีกทีว่าเราเป็นเพราะอะไรวะก็คือน่าจะเป็นช่วงที่โอมเข้ามาในชีวิตแล้วก็เป็นช่วงที่เราลุยกับ งานอย่างจริงจังขึ้น ก็นั่นแหละครับเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า เราเปลี่ยนไปแล้วเรากำลังกลายเป็นคนที่ดีขึ้นพอน้องเข้ามาแล้วก็น้องก็ช่วยปลอบประโลมในจิตใจอะไรหลายๆอย่างที่ผมเคยเป็นอะไรมาก็ได้น้องได้แหละครับ
บอกมีตีได้ไหม
อะไรนะ
บอกมีตีคุณได้ไหม
ตีทำไม ไม่ก็แล้วก็แบบแล้วก็ตื้น
ตื้นตันใจ
ตันใจไงแล้วก็แบบก็ดีใจที่เขา คิดกับเราอย่างนี้แบบ คือเราก็ ตั้งแต่ที่เราเจอเขามาจิมมี่ก็ไม่ใช่คนที่แบบผมเคยเจอมาในชีวิต เลยแล้วก็ไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบจิมมี่ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเหมือนกันครับผมแบบจิมมี่เข้ามาก็ทำให้โลกอมสดใสขึ้นแล้วก็อยากทำงานมากขึ้นแบบ รู้สึกว่า ทุกครั้งที่มาทำงาน ไม่รู้สึกเหมือนมาทำงานเลยครับ รู้สึก
มัน
อยากมาทำงาน
มันเหมือนแบบว่าเราได้มาเจอคนที่แบบว่าลงตัวกับเราแล้วจริงๆหรือเปล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกว่า happy ในการทำงานในการใช้ชีวิตด้วย
ก็อาจจะเป็นอะไรประมาณนั้นก็ได้ครับผมก็แต่ว่าก็โดยรวมก็คือ ทุกครั้งที่มาทำงานอ่ะเราจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราต้องขุนตัวเองมาครับเราแค่รู้สึกว่า เออวันนี้มาทำงานกับพี่จิมมี่เย่เรา เราดีใจเราก็เต็มที่กับมันใช่
ขอบคุณนะ
เมื่อกี้เจเจเขาบอกว่าเขาตกหลุมในความหล่อของพี่เน็ตเรารู้สึกเราชอบอะไรในจิมมี่
จริงเหรอ ชอบอะไรในตัวจิมมี่แหละครับ อ่ะจริง
ขอความจริงอยากรู้เหมือนกัน
เอาความจริงเอาความจริงแบบไม่ได้อะไรเลย
ความจริงความจริง
เอาจริงชอบหมดเลยครับชอบ ทั้งความสูงด้วยชอบ หน้าตาพี่จิมมี่ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็ชอบที่เขาเป็นอย่างนี้ด้วยแบบ น่ารักเนาะน่ารักไหม
เชื่อค่ะเชื่อ
น่ารักไหม
คุณว่าใครข้างรักกว่ากัน
เอาจริงๆอ่ะถ้าให้ถามสองคนเลยอ่ะก็จะตอบว่าโอม
เขา ใช่
แต่ไม่รู้ว่าทำไมทุกคนคิดว่าพี่จิมมี่คลั่งรักกว่าโอมก็ไม่รู้เหมือนกันคือภาพลักษณ์เราอะไรคือภาพลักษณ์อะไรเราสื่อออกไปเหรอ
โอม เสื่อมเลยเหรอ
ไม่คือเราสื่ออะไรไปทำไม
อ๋อสื่อเหรอ
จิมมี่ถึงดูคลั่งรักกว่าโอมซึ่งจริงๆอ่ะโอมก็คิดว่าโอมอ่ะคลั่งรักกว่าจิมมี่นะ
ไม่ก็แบบภาพอาจจะเห็นว่าจิมมี่ชอบแบบว่าดึงให้เราอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลาอะไรอย่างงี้
ไหม อ๋อ
ผมว่าผมไม่ได้เป็นคนผมว่าผมไม่ได้เป็นคนคลั่งรักแต่ผมแค่เป็นคนใส่ใจรายละเอียดใดๆที่ผมอยากจะให้เขาเป็นอยากจะให้เขาอยู่ด้วยผมเป็นคนค่อนข้างแบบ ค่อนข้างละเอียดแล้วใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่า
และอะไรคือเสน่ห์ของโอมที่ทำให้อยากมีเขาอยู่ในชีวิตเรา อะไรนะ อะไรของพวกเธอเนี่ย อะไร
ผมว่าก็ที่น้องเป็นน้องนะครับ
แปลว่าอะไรครับ
ก็เท่านี้แหละ ก็เท่าที่น้องเป็นน้องน้องเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วอย่างที่บอกไปทุกอย่างแล้วอะครับว่า เรารู้สึกเราจะทำอะไรก็ได้สบายใจมากที่จะ เต้นแรงเต้นกาหรือว่าเป็นตัวเองได้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ ไม่เคยมีใครที่ support จิตใจเราได้ ดีเท่าน้องมาก่อนเลย
<laughs> จริงไหมเนี่ย
จริงเขาพูดจริงๆอันนี้เขาพูดจริงๆ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยงงงง
ขอบคุณนะ
เฮ้ยจะมาหวานอะไรกันคะหนูนะ
ไม่แบบ
ขอบคุณกันขอบคุณกันครับ
ขอบคุณที่จิมมี่
แล้วในซีรีส์อ่ะในซีรีส์เราจะมีโอกาสเห็นหวานนี้ไหม
โอ้โห ผมเอาจริงๆนะวันที่เปิด premiere ข้ามฟ้าเอ้ยวันที่เดินสายข้ามฟ้าใช่ไหมแล้วเราก็ได้คุยกันว่าแบบคู่นี้คู่นี้ในเรื่องจะเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยครับของผมก็บอกเลยว่าคู่รามินเพไทยคือคู่ที่ขม
ผมมากครับ
ใช่เรา
แล้วมันจะเราข่มแล้วมันจะคลายไหมหรือข่มก็คลายไม่ได้
ไปดูตอนจบแล้วกันครับรอ
ต้องดูครับผม
อาจจะต้องรอว่า
เพราะว่าถ้า spoil ไปมันก็จะไม่สนุก
ใช่
จะขมหรือคายหรือขมกลืนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หวานอมขมกลืน
ได้
อันนี้ขมกลืนขมคายขมทุกอย่างเลยนะครับ
ผมหมดเลยนะครับ
ก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความดราม่า โรแมนติก
ด้วย แต่ว่าดราม่าสักส่วนใหญ่นะครับผมรามินกับเพทายเนี่ย
ครับ ก็เป็นเรื่องของภายในแหละภายในครอบครัวใช่ครับ
ครับผม
แล้วเราจะต้องเตรียมซับน้ำตาให้ใครระหว่างเพทายกับเจ้าชายราม
ทั้งคู่ครับ
ซับทั้งคู่ครับผม
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
เตรียมไว้แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับทิชชู่ก่อนดูเนี่ยแล้วก็สำหรับตาคนดูด้วยนะครับผม่
ใช่ครับ ใช
คิดว่าน่าจะได้ร้องไห้กันยาวๆ
แล้วก็เตรียมเผื่อให้
นะครับ
น้องชายคณิน แล้วก็กับองครักษ์
เขา
ชลันด้วยนะครับ
อ่ะ
ทุกคนร้องไห้
งั้นให้โอกาสจิมมี่ดีกว่า ให้โอกาสจิมมี่หน่อยว่าแบบว่าบอกแฟนๆหน่อยว่าอย่าเกลียดกันนะครับรักหน่อยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ airtime ตรงนี้นะครับอันนี้ฝากผมถือเองเลยนะ ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับว่า รามินอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือเขา ผมว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูตัวละครตัวนี้จริงๆอ่ะคุณก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาเป็นอย่างไรนะครับ ดูจนจบแล้วอ่ะทุกคนอาจจะได้คำตอบเองว่าที่เขาทำไปทั้งหมดทำไปเพราะอะไร ครับแล้วก็ทุกอย่างที่ผมทำไปตอนนี้ก็ มันเป็นเรื่องของตัวการเต็มที่กับการแสดงนะครับผมก็ไม่ว่าผมจะได้รับบทอะไรมาผมก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ผมถือว่าทุกคนที่กำลังหมั่นไส้ผมตอนนี้คือคำชมนะครับผมแล้วก็ เกลียดกันได้นะครับตอนนี้แต่ว่าอย่าเกลียดกันจนข้ามฟ้าออนจบแล้วยังเกลียดกันอยู่นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวก็มีบทบาทใหม่ๆเข้ามาสำหรับตัวจิมมี่จิมมอยแล้วก็น้องโอมแน่นอนนะครับก็สำหรับตัวรามินฝากไว้เท่านี้ยังไงก็ฝากเอ็นดูด้วยนะครับแล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องขำขันก็ได้นะถ้าเกิดว่า ไม่อินมากอะไรเงี้ยจะขอบคุณมากเลยนะครับผมแต่ถ้าอินมากก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมถือว่าผมได้ทำในส่วนของการแสดงได้เต็มที่ ขอบคุณมากครับทุกคน
อ่ะโอฝากหน่อยดิเพทายยังไงสิ
ครับผม ฝากเพทายแหละครับผมก็ พูดถึงรามินก่อนละกันก็แล้วเขาก็มาอ้อนแทนรามินอีกคนแทนอีกคนนะครับผมก็อย่าถือสาพี่รามินมากเลยนะครับผมเขาก็เป็นอย่างของเขาอย่างนี้แหละก็เอ็นดูเขาหน่อยนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวละครเพทายนะครับโอมกิจเล่นเองก็เป็นตัวละครที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าน่าสงสารนะครับผมก็ ฝากเอ็นดูเขาด้วยนะครับผมก็ในเรื่องก็จะโดนอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับผมก็
เยอะ
เดี๋ยวสักประมาณกลางๆเรื่องเนี่ยก็จะได้เห็นแล้วว่าเพทายเนี่ยโดนอะไรบ้างแล้วก็น่าสงสารยังไงนะครับผมก็ฝากเอาบอกอ้อมใจไว้ด้วยนะครับกับตัวละครเพทายแล้วก็โอมกฤษนะครับผมแล้วก็จิมมี่ด้วยนะครับ
อืมขอบคุณครับ